ยังไม่มีแฟนครับ
ออกมาอีกแล้ว
แฟนหนังแฟนหนัง
แฟนแฟนหนังอะ
อ๋ออ๋อ ไม่เหงาครับ
โสดสนิทเลยเหรอ
สบายดีต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
ว้า ย
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
แล้วจักรวาลธามไทล่ะคะ
แล้วจักรวาลธามไทล่ะคะ
จังว่า
ไม่มีแฟนจริงเหรอคะเนี่ย
วาเลนไทน์จะวาเลนไทน์แล้วนะ
สัมภาษณ์ทุกแมตช์ทุกรอบ
ดีแล้วครับ อยู่คนเดียวดีกว่าฮะจ่ายตังค์ให้ตัวเอง
มีแฟนก็ดีนะธามไท
รอพี่
ไอ้
อ่า
ต้องกี่คนถึงจะดีพี่
นี่โสดหมดเลย
แฟนคลับที่เยอะมันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับพี่ครับใช่
อ่าไม่เหงา
อันนี้คือ
ไอ้นะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาครับ
ค่ะ
โสดสนิทเลยเหรอตอนนี้
สบายดี ใช่ครับ สบายดีครับผม
คนคุยก็
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
ไอ้นะ
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
พูดได้เหรอฮะ
มันจะถึงขั้นไหนเนาะ
เท่าที่
จะได้ขึ้นจะได้ขึ้นเลทถูก
กูกูอ่อนไม่ได้ครับผม มีบ้างครับอยู่กับเพื่อนครับ ใช่ครับไปกินข้าวกันอะไรกับเพื่อน
อ่ากลุ่มเพื่อนที่อยู่ประจำมีใครบ้างคะเพื่อน
พูดชื่อมานี่คือลังแตนเลยนะฮะนี้
มาค่ะพร้อมฟัง
แก๊งหนวดหนวดทุกคนนะครับน่าจะรู้จัก
อ่าก็คือ
แก๊งเพื่อนที่อยู่ใน เอ็ม วี ใหม่ของผมนะครับอ่าใช
ใช่ เพลงใหม่อ่ยู่
ซึ่งก็โสดบ้างไม่
อ่า
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้าง
เขาบอกว่ารวมชาย
เขาเขาบอกว่าไม่โสดบ้างเหรอฮะอันนี้
ไม่รู้เคยคุยกัน
เขาที่คุยบอกโสดหมดนะฮะ
เอ้
รอ
อ่า
ย
อันนี้คือเช็ค
เขาได้คุย
เช็คมาแล้วว่าโสดหมด
อ่าก็ใช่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 
กล้าพูดไหม
อ่าเพลงใหม่มันคือไงคะขายอะไรเอ่ย
ครับต้องโสดครับ ไม่อยากให้เป็นข่าวครับ
ไม่อยากให้เป็น
คือเราอยากบอกอะไรใคร
เพลงชื่อไม่อยากให้เป็นข่าวครับ
อยากบอกอะไรใครหรือเปล่า
เป็นทะเลดีกว่าไม่มีครับคือ
โอ้โหมุก เก้าศูนย์มาก
ไม่อยากบอกแฟนๆใช่ไหม
ต้องการต้องการสื่อว่าอะไรเอ่ยเพลงต้องการสื่อว่าอะไร
อะไรครับเพ ต้องการสื่อว่าเหมือนแบบว่าเราแอบรักคนที่เราแบบรักไม่ได้ไงอะไรแบบนั้นครับคือแบบว่าสมมติเพื่อนเราคนที่รู้รู้จักเราเนี่ยมีแฟนคนนึงแล้วก็สวยมากเราบอกเฮ้ยเคยชอบคนนี้มากแต่ดันมาเป็นเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนเราแล้วไงเฮ้ยโอเคจบแล้ว
ไม่ได้มา
ใช่ประมาณนี้
inner มันแปลกๆนะ
จากประสบ
inner เหมือนเรื่องจริงอะ
โอ้ไม่มีหรอกครับเออใครจะไปทำแบบนั้นครับไม่มีหรอก
แสดงว่าประสบการณ์จริงไม่มีแบบ ไม่เคยมีแบบ
ใช่ครับยังไม่มีฮะ
อ่ะแล้ว feel การ
ใช้คำว่ายังอ่ะ
แล้ว feel การร้องมันแบบยังไงอ่ะเมื่อเราไม่แบบไม่ไม่เคยมี feel แบบนี้
เราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เราเราเออเราอินเราใช้
คือ
inner ไหน
พอดีเรามันเป็นศิลปินมืออาชีพครับ
ไอ
ไม่ไม่จำเป็นต้อง
เราเก่งอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเอลเอลเอลเพลงนี้ได้เห็นไหมคะ
เราต้องพักเอวบ้างตอนนี้เข่าช้ำหมดแล้วครับลองพักเอวดูสักเพลงหนึ่งฮะแต่ทุกวันนี้เดี๋ยวก็จะมีเอวอีกฮะตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเอวอีกฮะ
วันนี้ใช่ไหม
เขามันกลายเป็น
ฟัง
signature ของเราแล้วพอใครแบบเออเพลงธามไทแล้ว
ปล่อยแล้ว
เขาไม่ได้ฟังเพลงด้วยซ้ำครับผมว่า
เขาดูเอว
ใช่ครับ
จริงเหรอ
อืม
เวลาโชว์มีไหมคะเวลาที่แบบไปโชว์แล้วแบบสมมติเราไม่ไม่ร้องเพลง
เขาจะยกกล้องมาตอนเพลงเดียวเลยครับแล้วตอนแล้วตอนจังหวะเดียวด้วยครับไม่ใช่เพลงเดียวแค่จังหวะเดียวของเพลงนั้นด้วยครับใช่
มัน signature
เคยเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากให้ธามไทแบบว่าเต้นกับใหม่พัฒนี
อุ้ย
เป็นไปได้ไหม
มีโอกาสอยู่บ่ค่ะ
อยากเหมือนกันครับแต่กลัวสู้เขาไม่ได้สิ
หรอ
อุ้ยแต่เราเวลา
ระหว่างเรากับเขาใครเอวเดียวกัน
โอ้ยต้องลองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงลองมีงานด้วยกันครับผม
อ๋อ
อ๋ออ้าวหมอลงหมอลำเราก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พร้อมพร้อมเสิร์ฟ
มีเป็นลำเอ้ยพร้อมลำเหมือนกันครับ
ก็สิบแปด
ออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้อ่ะเออ
ออกไม่ได้เลย
อะไรอ่ะไลฟ์สดกันอยู่เนี่ย
โอ้แย่แล้ว
ไม่แต่แต่ปีที่ผ่านมาก็แบบว่าเราก็สึกสึกหล่อมากไหมครับ
เป็นตัวเองเกินไปหน่อย ใช่ครับแต่ก็
เพราะว่า
ต้องปิวหมดแล้ว
มีมีมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับ
สายเอว
ไอ้รักษาเอวเหรอ
ต้องรักษาเอวเลยเหรอ
รักษาร่างกายสุขภาพเสียงอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ
ไม่พี่ถามถึงเอวอยู่ว่าแบบว่าเราใช้มันเยอะอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่ามันต้องปวดบ้างมันต้องแบบเซ็ตบ้างอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ แต่มีบ้างครับแต่ว่าในเมื่อเราทำสิ่งที่เราชอบอะ
เออ
มันก็ต้องต้อง
หมายถึงการเต้น
ต้องทำ
ก็ต้องยอมแลก
หมายถึงการเต้น
การเต้นครับการเต้นครับพูดถึงการเต้นมาตลอดเลยครับเนี่ย
พวกพี่ก็หมายถึงการเต้นนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราอย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ค่ะสรุป
นี่คือกล้องซูมมันคือเลิกลักใช่ไหมเลิกลักจัด
สรุปวาเลนไทน์ก็คือทำอะไรเลย
เหงาเหรอคะ
เป็นทายทำงานครับอยู่กับวงอยู่กับเพื่อนครับ
ที่ไหน กับเพื่อน
อ้าวแล้วพอเราทำงานเราต้องเจอคนที่เขามาแบบ
มากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่ดี
อ๋อถ้าถ้าจี๊ดก็ก็ด่าเลยครับตอนนั้น
เนาะ
ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ
เออ
มาฟังผมเนี่ยมันมีเพลงอะไรให้หวานเนี่ย
เออเรามีไหมมีไหมแบบว่าสมมติถ้าเจอเราอยากร้องเพลงอะไรให้
อันนี้
ผมอยากร้อง มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
ว้า
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
ย โอ้ย
ไม่แล้วไม่คิดจะมีเพลงรักกับเขาบ้างเหรอชีวิตเรา
ฮะ คือมันยังไม่มีอะไรพี่มันก็เลยยังแต่งไม่ออกเลย
ไม่แต่ตอนเธอ
อันนี้กัน
อ่ะพี่ลองคิดดูสภาพผมร้องเพลงรักใครจะเชื่อผมไหมสภาพแบบเนี้ย
มีความรักเธอ
เอาก็ได้
ก็
หรอ
มีเยอะแยะเออ
ก็มีก็มี ลอง
ตอนเธอ
ก็มี
ดูลองดู
มีความรักเธอก็ดูเป็นคนข้างรักไง
เออ
อ๋อหรอดูมันคลั่งเฉยๆมากกว่าฮะไม่น่าคลั่งรัก
แล้ว
บ้าคลั่ง
นี่นี่กะว่าจะโสดไปอีกนานไหมคะ
เรื่อยๆเลยครับยัง happy อยู่
พี่กับชีวิตโสดอยู่
ใช่ใช่ใช่
สาวๆเสียดายอะสิ
ไอ้นะ
สาวๆเสียดายอะ
อ๋อไม่ต้องเสียดายครับลองดูลองลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
hap happy มากไหมกับชีวิตโสด
อะไรนะครับ
happy มาก
แฮป
happy มากไหม
happy มากอ๋อก็ happy มากเลยครับ
เออ
ค่อนข้างครับ
ค่อนข้างเยอะด้วย
ความ happy เราค่อนข้างเยอะเพราะเราอยู่คนเดียวเรารักตัวเองครับผม
ตอนนี้ช่องปิวหมดแล้ว
แล้วมีคนเข้ามาไหมคะ
ไอ้นะ
ช่องปิวหมดแล้วอะไร
นี่คือมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ยสาระนี่คือหืมแน่น
แต่ก็ไม่ได้เข็ดใช่ไหมที่ยังไม่มีแฟนเพราะไม่เกี่ยวกับเข็ดของความรักอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เข็ดครับ คนที่น่าจะเข็ดคือฝั่งเขาอาจจะเข็ด ฝั่งผมไม่น่าเข็ด
โอ้ยธามไท
แต่มีคนอยากท้าทายระบบเราไง
เออมีคน
เอออยาก
ไอ้นะฮะ
เข้ามาเยอะไหม
ท้าทายระบบ
มีครับลองได้ครับ
มันมันจะ
แต่แต่เธอไม่เปิดไง
เปิดใจไม่เปิดตัวครับผม
เอาล่ะดิจิตอลพูดปินล่ะ
เพลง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 ผมเพลงที่จะร้องเมื่อต่อไปนี้ครับ
เพลงใหม่เหรอ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะเปิด
เปิดใจไม่เปิดตัวครับเปิดใจเปิดตัว
อะไรนะเปิดใจ
แล้วช่วงนี้เปิดอะไร
อ้าว
เปิดใจครับเออเปิดใจนี่คือกะให้แบบกะให้ปิวเลย
สาวๆก็มาจีบได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
มีมีไดเรกมีอะไรมาไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยครับ
เมื่อก่อนมีเยอะเหรอ
แปลกแปลกจังเลยเหมือนเขาเหมือนเขาเริ่มกลัวแล้ว
ต้องการไหม ต้องการไหม
ลองดูครับลองมีดูฮะอันนี้รบกวน
อ้าวแปลว่าพอช่วงที่มีเข้ามาเราตอบเขาไปยังไง
เออน่าน่าจะตอบว่ามีห้าร้อยให้ยืมไหมคำแรกเลยผมว่าเขาน่าจะก็เลยไปเลย ก็อยากหาคนมีฐานะนิดนึง
เราไม่ได้หามิตรละ
เรามันมิจฉาชีพ ครับผม
ก็ให้ทักมาจีบเนาะอย่า
นี่คือสัมภาษณ์ได้ไหนฮะนี่คือ
ได้
อ๋อได้เหรอ
ได้ ได้
มีมีอะไรไปลงแล้วเหรอฮะอันนี้
นี่สาระล้วนๆเลยสาระล้วนๆเลยเนี่ยที่สัมภาษณ์มา
อุ้ย ตายแล้วนี่คือสาระที่มากสุดที่ผมจะให้ได้แล้วครับตอนนี้
ใช่
สรุปงานเลยนะกัปตันอเมริกา Brave New World ครับผม
โอเค
ครับผม
อ่ะขอบคุณอ่ะเอาเพลง
เออฝาก
โปรโมท
ขายยังไง
เพลง
เพลง
เออฟัง
โปรโมท
หน่อย
เพลงหน่อย
เพลงไปฟังที่ไหน
ค่ะ
เพลงไม่อยากให้เป็นเขานะครับก็
อะไรยังไง
อืมเพิ่งปล่อยเมื่อไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ก็ติด trending แล้วนะครับ
มันฮอตอ่ะ
คือเราก็ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันดัง
โอ้ เจ็บจี๊ด ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันมาเลยครับตอนนี้
ยังไงคะช่องทาง
มาเลยฮะ YouTube ครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผมไม่อยากให้เป็นเขาครับ
โอเคโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ